การ pitching อะค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจเขาต้องการไม่กี่อย่างค่ะ คือตัวเลขล้วนๆ
อาจารย์โบมีวิธี Pitching ยังไงให้นายซื้อบ้างคะ
Pitching คืออะไร Pitching ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือการจีบคนที่เรารักในเวลาที่จำกัด ดังนั้นคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เขารักคุณภายในเวลาสั้นที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องรู้ก่อนว่าเขาอยากได้อะไร จริงๆ เวลาการ pitching อะค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจเขาต้องการไม่กี่อย่างค่ะ คือตัวเลขล้วนๆ ทำยังไงให้กำไรสูงขึ้น ทำอย่างไรให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ทำอย่างไรให้งบที่เราต้องเสียไปลดลงให้ได้มากที่สุด คือคุ้ม cost ให้ได้ที่เป็นต้นทุน ดังนั้นคุณต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากได้ก่อน เพราะการ pitching คือการที่คุณต้องบอกก่อนว่า ปลายทางคุณจะทำให้เขาได้อะไร win-win ค่ะ แต่เขาต้องรู้สึก win เขาถึงจะฟังคุณ เพราะถ้าเกิดเขาไม่ win เขาก็ปิดหูปิดตา ดังนั้นคุณต้องรู้รหัสลับก่อนว่า ผู้บริหารหรือเจ้านายคุณหรือหัวหน้าคุณมักต้องการตัวเลข คุณเลยต้องเอาตัวเลขขึ้นมาก่อนว่า เรามีตัวเลขตรงนี้มาทำให้เป็นจริงได้นะ แต่ต้องผ่าน solution ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ยังไง คนบางคนชอบเล่าเรื่องผิดค่ะ ชอบเล่าเรื่องว่าเกิดอะไร และต้องทำอย่างไรถึงจะได้สิ่งนี้ ให้คุณกลับใหม่ค่ะ จะได้สิ่งนี้จะได้อย่างไร ก็ต้องผ่าน solution และเขาต้องการไม่กี่อย่างค่ะ มากที่สุดคือตัวเลข น้อยที่สุดก็คือตัวเลขทำยังไงก็ได้ให้เขาเห็นภาพว่าคุณสามารถประหยัดเงินให้บริษัทได้ คุณสามารถเพิ่มยอดให้บริษัทได้ เมื่อนั้นเขาจะเปิดใจและฟังคุณจนจบ และคุณก็ค่อยบอกเขาว่า solution ที่จะทำได้คืออะไร ขอให้คุณเอาชนะใจของหัวหน้าคุณ กับคนที่คุณรู้ว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวที่ตัดสินใจ แต่เขาทำให้คุณเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในการ pitching ค่ะ
ใครที่สนใจคอนเทนต์แนวธุรกิจ การตลาด การสร้างแบรนด์ หรือเพิ่มแรงบันดาลใจให้พลังบวกค่ะ ถ้าเกิดอยากให้ทำเรื่องอะไรหรือสนใจในแนวไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ของช่อง Bow Buppa นะคะ แล้วก็หวังว่าคอนเทนต์ดีๆจะมีให้ทุกท่านอย่างเสมอๆแน่นอนค่ะ